ข้าคือเจียงหลีเดิมเป็นองค์หญิงใหญ่แห่งแคว้นต้าเฟิ่งแต่เมื่ออายุครบ15 ปีข้าดันได้มาอยู่ในร่างของคุณหนูตัวจริงแห่งตระกูลเจียงที่เพิ่งถูกตามตัวกลับมา
รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าซะคุณผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวจะพาแกไปพบคุณท่านจัดการเนื้อตัวให้สะอาดหน่อยอย่าทำขายหน้าต่อหน้าคุณท่าน
แต่สิ่งที่น่าขันก็คือผู้ที่เป็นคุณหนูตัวจริงแต่โดยกำเนิดกลับถูกคุณหนูตัวปลอมแย่งความรักทั้งหมดไป
บ้านนอกเข้ากรุงใครใช้ให้เธอกลับมาที่ตระกูลเจียงทำไมเธอไม่ตายอยู่ข้างนอกไปซะ
แต่นี่มันบ้านฉันนะ
บ้านนี้ไม่ใช่ของเธอนะนางโง่นางขี้เหร่ไม่คู่ควรที่จะเป็นลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำ
ปล่อยฉันนะ
คิดจะเอาคืนเหรอตายซะเถอะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พ่อคะแม่คะพี่เขาบอกว่าหนูเป็นเด็กกำพร้าจะไล่หนูออกจากตระกูลเจียงแล้วยังตีหนูด้วยอะค่ะ
เฮ้ย
หนูเปล่านะ
ยังกล้าโกหกอีกฮะ
ไม่ควรพาแกกลับมาตั้งแต่แรกทั้งสกปรกทั้งเหม็นอย่างกับขอทานแค่ไม่ได้มาแต่เล็บเท้าของเย่เอ๋อแล้วยังมารังแกเย่เอ๋ออีก
พ่อคะแม่คะ หนูไม่ได้ทำ
หุบปาก มานี่หน่อย
คุณผู้ชาย
เอาเด็กนี่ไปไว้ในห้องเก็บของงดข้าวงดน้ำให้มันได้ตาสว่างว่าฐานะตัวเองเป็นยังไง
ค่ะไป
ไม่เอา
ไป
ไม่เอาไม่เอา พ่อคะแม่คะถังถังผิดไปแล้ว ถังถังหิว หิวน้ำจังเลย เสือถึงร้ายก็ไม่กินลูกตัวเองคนที่มีจิตใจชั่วร้ายเหมือนงูพิษจะคู่ควรมาเป็นพ่อแม่ข้าได้อย่างไร
แกหูหนวกแล้วไงให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอยังจะใส่เสื้อขาดๆแบบนี้อีก ยายเด็กบ้านี่ ทำไมจู่ๆถึงได้น่ากลัวแบบนี้นะ เดี๋ยวโอ๊ยนี่เธอ
มังอาจ คนใช้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกล้ามาสั่งข้าถอยไป
พี่รองเมื่อก่อนฉันบอกพี่เรื่องที่จะให้เจียงถังถังคลุมถุงชนกับคุณชายสามของตระกูลเจ้า